สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณครูชื่อคุณครูสุริรัตน์รุ่งเรืองศรี สอนวิชาภาษาไทย หนังสือที่เราจะใช้เรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะมีหนังสือภาษาพาที แล้วก็สมุดหนึ่งเล่มนะคะ ที่เราจะต้องเรียนกันในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ แล้วในบทที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน ให้นักเรียนได้ศึกษาจาก YouTube แล้วก็อ่านตามในหนังสือได้เลยนะคะ ให้นักเรียนดู YouTube เรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน
เรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน เสียงเอะอะหยอกล้อดังมาจากกลุ่มพี่น้องซึ่งกำลังหยอกล้อกัน ใครคนหนึ่งอยู่ในนั้นทำให้ยายที่กำลังนั่งปอกกล้วยอยู่ถึงกับอมยิ้ม ยังไม่ทันไร เด็กกลุ่มหนึ่งทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมยาย
คุณยายครับ มีขนมอะไรทานบ้างไหมครับ พวกเราหิวแสบท้องไปหมดแล้ว
ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสินะ เอาใครจะกินอะไรก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ว วินก็ดึงไม้กลัดออก เปิดขนมห่อแรก เป็นขนมเปียกปูนสีเขียว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว หอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆ ชวนน่ากิน
เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้ คุณยายใส่สีเหรอครับ
ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำ จึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณ เขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้ะ ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูน เขาใช้กาบมะพร้าว เผาให้ดำไหม้ โขลกให้ละเอียด ใส่น้ำลงไป แล้วกรองเอากากทิ้ง ก็จะได้น้ำสีดำใสมากวนขนม ส่วนขนมอื่นๆ ถ้าจะให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไป จะเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลือง ก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทย ใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะ มีขนมชั้นไหมคะ ปุ๊กอยากกิน นี่จ้ะปุ๊ก หอมจังเลยค่ะ กลิ่นหอมดอกมะลิใช่ไหมคะ แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นๆล่ะคะคุณยาย ยายว่า แม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ ต้องรอให้ชั้นเดิมเริ่มเย็นก่อน จึงเทแป้งชั้นใหม่ทับลงไป การทำขนมไทยสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทย ที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนใจเย็น ช่างสังเกตและมีศิลปะ แล้วหลานๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึงชั้นลำดับชั้นยศ ขนมถ้วยฟู หมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู ส่วนขนมตระกูลทองเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองเอก ทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้จะมีเงินทองใช้ หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุน มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงามจ้ะหลานๆ เด็กๆช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทอง ห่ออีกแบบหนึ่ง และใบตองไม่ใช่สีเขียวสด คุณยายคะ ทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วย ขนมตาล กับขนมเปียกปูนไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้ดูเหมือนถูกนึ่ง แต่ห่อนั้นสีเขียวสดค่ะ ขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทองเนี่ย เขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูน เขากวน แล้วตัดเป็นชิ้นก่อนนำมาห่อ สีใบตองเลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่า ขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้หลายวิธี คือกวน เชื่อมสด เชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้งและย่าง แล้วยังมีขนมน้ำและขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย
คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ
ได้จ้ะ แล้วยายก็เล่าให้ฟังถึง ขนมจ่ามงกุฎ ขนมต้มขาว ขนมต้มแดง ข้าวเหนียวเปียก ขนมบ้าบิ่น ขนมลืมกลืน ขนมเทียนแก้ว ขนมหน้านวล ขนมเรไร ขนมหม้อแกง ขนมกลีบลำดวน ขนมสอดไส้ และอื่นๆอีกมากมาย ขณะที่ฟังยายจารนัยชื่อขนมแต่ละชนิด หลานทุกคนคิดตรงกันว่า ขนมไทยไร้เทียมทานจริงๆ
เมื่อนักเรียนดู YouTube จบแล้ว นักเรียนสามารถอ่านจากในหนังสือเพิ่มเติมได้ค่ะ นักเรียนดูแลตัวเองด้วยนะคะ โดยการใส่แมส เว้นระยะห่าง ล้างมือ คุณครูรักและเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ